สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เกาะติดข่าวดังออนไลน์ ล่าสุด บิ๊กโจ๊กไม่ทนแล้ว ส่งทนายฟ้องบิ๊กตู่ สั่งย้ายโอนไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ที่ศาลปกครองกลางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มอบหมายให้นายสนธิ งามลำยวง ทนายความเดินทางไปยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกรณีออกคำสั่งย้ายโอน ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากผ่านมากว่าหนึ่งปีแล้ว แต่กลับยังไม่มีการตั้งกรรมการสอบสวนความผิดพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ และไม่มีการสอบสวนทั้งจากหน่วยงานที่ตรวจสอบ ทั้งปปท ปปช และสตง ตามกระบวนการที่ควรจะเป็นแต่อย่างใด อีกทั้งเจ้าตัวก็ไม่ได้สมัครใจที่จะโอนย้ายไปในตำแหน่งดังกล่าวนายสนธิกล่าวว่าที่ผ่านมาพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถในฐานะตำรวจที่ต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนด้วยการเข้าไปแก้ปัญหาคดีฉ้อโกงประชาชนหนี้นอกระบบแก๊งโรแมนซ์สแกม แก๊งอาชญากรข้ามชาติ รวมถึงคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชน โดยการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างเอาจริงเอาจัง จนผลงานเป็นที่ประจักษ์ แต่หลังถูกโอนย้าย ก็ไม่มีการเอาใจใส่สานต่อ ทำให้ปัญหากลับมาทำร้ายประชาชนหนักกว่าเดิม ที่ผ่านมาพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ไม่เคยถูกระบุว่ามีความผิดอะไร ไม่มีการตั้งกรรมการสอบ แม้แต่ตัวของนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเอง ก็ยังออกมาระบุว่า มีความผิดอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็มีสิทธิกลับต้นสังกัดได้ แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการออกคำสั่งแก้ไข คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นายสิทธิกล่าวนอกจากนี้พร้อมระบุว่าที่ผ่านมามีข้าราชการกว่า เก้าสิบ คน ที่ถูกย้ายโอนมาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปัจจุบันเกินกว่า แปดสิบ คนทยอยกลับต้นสังกัดแล้ว หลังสอบสวนไม่มีความผิด และอีกไม่กี่คนกำลังจะเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคมนี้ ขณะที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ไม่เพียงแต่ไม่มีผลสอบสวนความผิด ยังไม่มีการแก้ไขคำสั่งที่ผิดพลาด ทำให้เสียโอกาสที่จะไปปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ที่ควรจะเป็นเพราะเป็นหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ต้องออกมายื่นฟ้องขอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพื่อให้ความเป็นธรรม และสร้างมาตรฐานที่ถูกต้องต่อไป งานนี้โต้กันเดือด เต้มงคลกิจกับศิระ เต้มงคลกิจลั่นถ้าชูสามนิ้วผิดกฎหมายต่อไปจะชูนิ้วเดียว ท้ายุบพรรคจะได้ลงถนนเต็มตัว ด้านศิระแจ้งความสสก้าวไกลมงคลกิจ หนุนม็อบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ล้มล้างการปกครอง ยื่นศาลยุบพรรค จากกรณีที่นายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับสน.ชนะสงคราม เพื่อดำเนินคดีกับนายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ สสพรรคไทยศรีวิไล นายพีรวิทย์ เรื่องลือดลภาค สสพรรคไทยรักธรรม และนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสพรรคก้าวไกล กรณีที่ร่วมชุมนุมในสถานที่ห้ามชุมนุม หลังมีภาพทั้งสามคนไปชูสามนิ้วกับผู้ชุมนุมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม โดยนายศิระยังเผยอีกว่าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน จะไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบจริยธรรม สสทั้งสาม หากฝ่ายกฎหมายตรวจสอบแล้วเข้าข่ายยุบพรรคการเมืองได้ ก็จะยื่นต่อศาลให้สั่งยุบพรรคดังกล่าว โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน นายมงคลกิจ ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ต่อไปไม่ชูสามนิ้วละ ผิดกฎหมาย งั้นชูหนึ่งนิ้วพอ ถ้าอยากยุบพรรคก็ยุบไปเลย จะได้ลงถนนเต็มตัว เจอกัน จำชื่อข้าไว้ เต้พระรามเจ็ด สะกดคำว่ากลัวไม่เป็นว่ะ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า ถึงเวลาไอ้เต้จัดหนัก งานนี้คงได้เห็นศิระโดนส้นเท้าแน่ๆ เสียดายภาษีที่เอาไปจ่ายเงินเดือนไอ้พวกนี้จริงๆเลย เกิดมาไม่เคยเห็นสสหรือรัฐบาลไหนผีบ้าผีบอ มากเท่ารัฐบาลนี้แล้ว วันๆสร้างแต่กรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม ถ้ามีจริงขอให้มันตกบันไดตายไปซะ เปลี่ยนชื่อได้แล้วศิระ เปลี่ยนเป็นสวะขยะสังคม ล้มล้างยังไงวะ เขาแค่เรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญอยู่รัฐประหารบอกให้กองทัพกลับไปทำหน้าที่ของพวกมัน อย่าเผือกเข้ามาเล่นการเมือง นำกองทัพมาเล่นการเมืองยุบสภาทำประเทศเป็นรัฐประหาร ไม่ต่างจากประเทศปิดไปเลย น่าจะยุบพรรครัฐบาลก่อนที่ทำให้คนออกมาชุมนุม ถ้าไม่มีพวกรัฐมนตรีค้ายานาฬิกาหรูรุกป่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ คงไม่ออกมากันหรอก ท่านท่านสสผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านทำหน้าที่ของท่านเต็มที่ ท่านเคยคิดถึงประชาชนบ้างไหม เลียก่อนได้เปรียบก่อนละงานนี้ อาหารเม็ดมีเยอะไม่ต้องแย่งกันครับท่านศิระ ภูมิใจมากใช่ไหมที่ได้การปกครองมาด้วยการโกงสารพัดรูปแบบ ทั้งบัตรเขย่ง ทั้งออกแบบ กันไว้ไม่ให้ฝ่ายชนะได้สสปาร์ตี้ลิสต์เพิ่ม ทั้งแต่งตั้งสวไว้ยกมือโหวตนายก ว่างมากก็เอาไปแก้ปัญหาประชาชนไป มันจ้องแต่จะสร้างปัญหามากกว่าการเป็นผู้แทน ล่าสุด มารีญานางงามคนดังมาแล้ว โพสต์หลังเข้าร่วมชุมนุมเศร้า ได้ยินไหม รัฐบาลเป็นตัวถ่วง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นหนึ่งดารานางงามที่มีหัวใจประชาธิปไตย และได้ประกาศจะเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้มีแฟนคลับได้เจอกับมาริยาภูลเลิศลาภ บริเวณใกล้ๆที่ชุมนุมโดยในอินสตาแกรมของคุณมาริยาได้โพสต์รูปด้านหลังขณะนั่งร่วมชุมนุม โดยระบุข้อความว่า มันเศร้าเมื่อรัฐบาลที่ควรดูแลความสุขของประชาชน ใช้งบเพื่อเศรษฐกิจส่วนตน เมื่อประชาชนที่กำลังสู้เพื่อความเท่าเทียม และเสรีภาพมีรัฐบาลที่ทำตรงกันข้าม เมื่อประชาชนพร้อมเดินหน้าแต่รัฐบาลเป็นตัวถ่วง จะได้ยินและรับฟังพวกเราไหม แฮชแท็ก ให้มันจบที่รุ่นเรา แฮชแท็ก สิบเก้า กันยา ทวงอำนาจคืนราษฎร โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า รัฐบาลประยุทธ์เป็นรัฐบาลที่ชั่วช้าเลวทรามต่ำช้าสกปรกโสโครก โง่เง่า ดำมืดบอดที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ไม่ใช่แค่ตัวถ่วงครับ คือศูนย์รวมตัวปัญหาเลย ปัดโธ่ ใช่เลยครับ ถ้าอย่างลุงเป็นนายกได้ ตาสีตาสาชาวไร่ชาวนา คนเก็บขยะ วินมอเตอร์ไซค์ คนจรเร่ร่อน หรือกระทั่งควาย วัว เสาไฟฟ้า ก็เป็นนายกได้ เห็นสลิ่มออกมาโชว์โง่แถข้างๆคูๆ เข้าข้างพ่อเผด็จการพวกมัน คนพวกนี้เป็นตัวถ่วงของประเทศโดยแท้ เป่านกหวีดให้ฝูงควายมาบริหารประเทศ นี่แหละนางงามต้นแบบ ถ่วงมากครับ ประเทศชาติเป็นหนี้ ยี่สิบ ล้านล้านบาท สลิ่มชอบ มันรักชาติกันแบบไหนวะ งงสุดๆ สลิ่มดิ้นมากๆ ระวังจะนอนไม่หลับนะ อย่าถึงขั้นเอาตีนก่ายหน้าผากนะ แค่มือก็พอ ถ้าไม่มีรัฐประหารไม่มีรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการ ป่านนี้บ้านเมืองของเราเจริญไปแล้ว ไม่ต้องมาอยู่แบบนี้หรอกนะ ดูคนมีอำนาจผลาญงบ แย่งชิงผลประโยชน์กัน ไม่ใช่แค่ตัวถ่วงครับ แต่เป็นรัฐบาลที่ทำให้เกียรติและศักดิ์ศรีของอาชีพในเครื่องแบบอย่างทหารและตำรวจลดลงไปอย่างมาก รัฐบาลคือตัวถ่วงความเจริญของประเทศสุดๆ ขนาดดารายังออกมาน่าจะมีคนออกมาเยอะกว่านี้เสียสละเพื่อชาติ เสียดายเราอยู่ต่างจังหวัด ทุกวันนี้สวยรุ่นใหม่ สวยมีสมองสวยฉลาดสวยจริงๆเลยค่ะ มาริยาโพสต์แบบนี้เท่ากับสาดน้ำร้อนใส่ชาวสลิ่มที่นอนใช้ขาหลังเกาขี้เรื้อนอยู่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวได้ออกมาดิ้นกันอีกแล้ว มีแต่ประเทศชาติจะเจริญก้าวหน้าขึ้นเมื่อมีรัฐบาลใหม่ แต่นี่อะไรอยู่มาหกปีถอยหลังซะงั้น การเรียนก็ล้าหลังเศรษฐกิจก็กำลังจะแดกบ๊วย ลาวกัมพูชาพม่ากำลังค่อยๆก้าว ประเทศไทยใจดีระวังหลังให้ เสื้อแดงตั้งเวทีคู่ขนานจวกรัฐบาล อะไรอะไรก็โทษทักษิณ ดีใจขนลุก นักศึกษาชุมนุมไล่ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ผู้สื่อข่าวได้รายงานความคืบหน้าของกิจกรรมการชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร โดยสำหรับบรรยากาศเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดง ได้ตั้งเวทีขนาดเล็กที่สวนหย่อม บริเวณอนุสาวรีย์ทหารอาสา ตรงข้ามละครแห่งชาติ หลังจากมีกิจกรรมการผูกโบขาวบนเสาไฟและต้นไม้โดยรอบ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา จินผู้ปราศัยรายหนึ่งได้กล่าวด้วยลีลาดุเดือด วิพากษ์วิจารณ์ การทำงานของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยในตอนหนึ่งได้กล่าวว่า รัฐบาลนี้ไม่ว่าอะไรอะไรก็โทษแต่ คุณทักษิณชินวัตร และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นอกจากนี้ยังตั้งคำถามถึงการซื้อเรือดำน้ำ ทางออกของประเทศคือ พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกไป ประเทศไทยถึงจะรอด ที่ผ่านมา นางสาวยิ่งลักษณ์ถูกกล่าวหาในประเด็นต่างๆมาโดยตลอด แต่ไม่เคยฟ้องร้องประชาชน ทุกวันนี้เศรษฐกิจตกต่ำมาก แต่นายกบอกว่าการฆ่าตัวตายไม่เกี่ยวกับรัฐบาลของตน ดีใจมากขนลุกที่นักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ รัฐบาลนี้ไม่มีความจริงใจ ไม่มีการเสียสละ มีการบิดเบือนกฎหมายทำอะไรก็ไม่ผิด ทางที่ทำกับคนไทยไว้มาก ถามว่านักศึกษาจะยังไหว้คุณอีกหรือ เมื่อทำสิ่งที่เหมือนกัน แต่ฝั่งหนึ่งผิด ฝั่งหนึ่งไม่ผิด สิ่งที่เกิดในประเทศไทยไม่ใช่ความผิดของคนไทย แต่เป็นความผิดของรัฐบาล ถ้าคนมีกินมีใช้ คนคงไม่ออกมาชุมนุม โดยคุณจิน คนเสื้อแดงกล่าว นอกจากนี้ นายยุทธนาทองดีได้ขึ้นปราศัยด้วยภาษาเหนือ ได้เล่าถึงการถูกเจ้าหน้าที่คุกคามว่า คนเรามีสิทธิเท่าเทียมกัน การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ใช่เราสู้รุ่นแรก คนยุคพ่อแม่เราก็สู้กันมาก่อนแล้ว และจะยังสู้ต่อไป หลังจากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที คนเสื้อแดงได้ยืนไว้อาลัยหนึ่งนาที แด่ผู้เสียสละชีวิตทุกท่าน